โฟมเหล่านี้กว่าจะย่อยสลายได้ใช้เวลาเป็นพันปีนะครับ แถมยังเป็นสารก่อมะเร็งอีกด้วย นี่ถ้าเรามีวัสดุที่สามารถนำมาใช้แทนโฟมเหล่านี้ได้ ปลอดภัยและไม่เป็นปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมได้ก็คงจะดีนะครับ
บรรจุภัณฑ์อาหารเพื่อสิ่งแวดล้อมนี้แหละครับที่จะถูกนำมาใช้แทนภาชนะอย่างโฟมและพลาสติกครับ ผลิตขึ้นจากเยื่อกระดาษชานอ้อย ผสมแป้งนำไปปั่นขึ้นรูปที่อุณหภูมิราว หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส แล้วนำไปฆ่าเชื้อด้วยรังสีอัลตราไวโอเลตเศษที่เหลือจากการขึ้นรูปก็ยังสามารถนำไปปั่นขึ้นรูปได้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ จุดเด่นอยู่ตรงที่สามารถใช้ในการใส่อาหารได้ทั้งร้อนและอาหารเย็นครับ ใช้ได้กับตู้อบและเตาอบไมโครเวฟ ปลอดภัยจากสารพิษปนเปื้อน ไม่เสี่ยงเหมือนการใช้โฟม ที่สำคัญเมื่อใช้เสร็จแล้วนำไปฝังกลบในดินก็สามารถย่อยสลายได้ภายใน สี่สิบห้า วันครับ ไร้สารตกค้างจึงปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม และก็ช่วยลดปริมาณขยะลงได้เยอะเลยนะครับ
ในตอนนี้นะครับหลายประเทศได้มีการรณรงค์ให้หันมาใช้บรรจุภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเรื่อยๆครับเพราะนอกจากจะปลอดภัยต่อสุขภาพคุณแล้วเนี่ยยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับที่สำคัญช่วยลดปัญหาภาวะโลกร้อนได้อีกด้วยนะครับ